ที่นิมิตใหม่นะนิมิตใหม่แห่งนี้ ก็จะเปิดทำการรักษา แล้ววันนี้ตั้งแต่เช้ามาก็10 กว่าเจ้าแล้วที่เป็นมะเร็งมา ตรวจมาดูมารักษากัน แล้วก็รายนี้เห็นทิศชัยบอกว่าเป็นเคส1 ในล้านไง
หนึ่งในล้านครับ
1 ในล้านยังไงหรือหนูนะเป็นยังไงคือ
อันนี้เป็นมะเร็งในสมองค่ะ ตอนนี้ก็ไปรักษา ที่จุฬามา ตอนนี้หมอก็บอกว่าเป็นเนื้อที่ดุ
ดู
แล้วก็ฉายแสงก็ได้แค่14แสงอะค่ะ ก็น้องไม่ไหว
อ๋อ ไม่ไหว
ค่ะก็เลยเอากลับมา
โอ้หนักกว่าขวัญข้าวนะเนาะ
หนักกว่าครับ
ก็ต้องเอากลับมาเพราะเป็น
หนักกว่า อะไร
แต่ว่า
เนื้อที่ดุ
น้อง
ข้าวหอม
ข้าวหอมนี่ 4 ครั้งนะผ่าตัด 4 ครั้งนะแต่
ข้าวหอม ข้าวหอมพาสี่ครั้ง
อันนี้ผ่า
ฟื้นเลย
ครั้งเดียวค่ะแล้วครั้งที่สองผ่าเอาน้ำออกที่หัว
ที่สมอง
น้อยกว่าข้าวหอมครับ
ค่ะ
น้อยกว่าข้าวหอมข้าวหอมหายแล้วนะเดี๋ยวนี้ข้าวหอมหายเลยเป็นอย่างเงี้ยอายุก็รุ่นๆกันนี่ละมั้ง
ข้าวหอมเยอะกว่า
อันนี้10 ขวบ
แต่นี่จะ อ๋อนั่นยังไม่ถึงเลยแต่ข้าวหอมกินยาเก่งมาก กินยาเก่งมากกินหายเดี๋ยวนี้นะไม่ต้องผ่าแล้วเดี๋ยวนี้กลับไปปกติเลยเนื้องอกที่สมองนะ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ถ้าหลวงพ่อเองก็ไม่น่ากลัวแต่ต้องให้กินยาให้เก่งๆไม่รู้ละนะยาต้มก็เอาสลิงหรืออะไรหยอด
ค่ะ
ให้กินให้มากๆเพราะว่าเลือดเรามันจะไม่เป็นกรดแล้วก็ที่สมองของเราก็จะ ได้รับการฟื้นฟูหลวงพ่อเชื่อว่ายังไงซะเดี๋ยวเดินได้หนูไม่ยากนะเดี๋ยวเดินได้เพราะว่าบางคนผ่าถึง11 ครั้งมาหาหลวงพ่อยังไม่หายเลยแต่ตอนนี้หายปกตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือปรากฏการณ์ทางสมอง อันนี้เขาฟังก็รู้เรื่องอะเนาะยังไงกินยาเก่งๆนะลูกนะกินยาเก่งๆจะได้หายนะจะได้
ก้อนเนื้อที่หัวก็เริ่มยุบแล้วครับตอนแรก บวมกว่านี้ครับมีคลิปอยู่
ตอน แรกบวมกว่านี้ใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะตอนแรกบวมกว่านี้กินได้ที่
ไอ้ลูกนะ หนูชื่ออะไรนะ หนูตัวเองอะ
หนูชื่อสุนิสาตู้อ้นค่ะ
แล้วก็นี่
เด็กชายเพชรสนนุตโลน้องเพชร
อ๋อเด็กชายกับน้องเพชรโอ้นี่แล้วก็หนูเบอร์โทรหนูเบอร์อะไรนะ
082-243-1500 ค่ะ
เผื่อไงเดี๋ยวหลวงพ่อจะได้โทรไปถามได้นะลูกเนาะ
ค่ะ
อยู่แถวไหนนะบ้าน
บ้านหนูอยู่แถวราชบุรีค่ะ
ราชบุรี
อำเภอบ้านโป่ง
บ้านโป่งไง
ค่ะ
โอ้ อ่ะ ปิติสุขโตรามุตโตนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะสัมมิสโร ให้หายนะลูกนะได้บวชได้เรียนให้กับพ่อแม่ รักษาพระพุทธศาสนาต่อยอดพระพุทธศาสนาบนเขาไว้ได้นะหายให้เขาบวชเนนสัก
ค่ะหนูบนไว้แล้วว่าให้บวชเนน
บวชเนนนะ ต้องหายลูกนะจะได้บวชเนนนะ เพียง